สวัสดีครับอยู่กับน้าต้องครับผมวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกวักมรกตนะครับว่าแบบสีเขียวเนี่ยเขียวธรรมดาเขียวด่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมติดตามชมในคลิปนี้เลยครับผม เจ้าต้นกวักมรกตนะครับผม Zamioculcas zamiifolia นะครับหรือ zz Plant นะครับตัว Z นะครับ Z 2 ตัว zz Plant เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับทั้งประดับไม่ว่าจะเลี้ยงในอาคารนอกอาคารแล้วเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่เรื่องมากเลี้ยงง่ายนะครับผมทีนี้วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง ต้น ใบเขียว ชนิดที่พันธุ์สีเขียวนะครับว่าไอ้เขียวแบบเขียวธรรมดาแล้วก็เขียวด่างเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันดับแรกเนี่ยเรามาดูลักษณะของต้นเขียวธรรมดาก่อนนะครับผม ดูที่ใบของเขานะครับผมเจ้าต้นใบของสีเขียวเนี่ยนะครับโดยปกติของเขาแล้วเนี่ยจะต้องมีความมันวาวนะครับภาษาอังกฤษก็คือคำว่ามีเป็นแบบ glossy green ก็คือมีความเขียวนะครับผมแล้วก็มีความสว่างนะครับมีถ้าเราพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเงานะครับอันนี้ก็คือเป็นความที่เป็นเขียวที่มีสุขภาพดีนะครับผม ทีนี้ นี่อันนี้ต้นสีเขียวเดี๋ยวผมตัดเอามาใช้ประกอบคลิปนะครับผมแล้วก็แช่เอาไว้แบบซื่อๆแช่ไว้แบบโง่ๆเลยก็คือแป๊บเดียวรากก็งอกมาแล้วนะครับผมก็คือว่าถ้าเป็นแบบว่ามีส่วนประกอบของใบอยู่ด้วยเนี่ยนะครับผมมันจะทำให้มีการเกิดรากออกมาได้ง่ายนะครับผม การอวบนี่ยังไม่ออกนะครับการอวบนี่ไอตัวรากยังไม่ออกนะครับผม แต่ไอที่เป็นแบบว่าปลายยอดของเขาเนี่ยนะครับผมและมีใบอยู่ด้วยเนี่ยอันนี้เห็นไหมเริ่มมีตุ๊บมีติ่งของรากเนี่ยออกมาแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้สิ่งที่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูก็คือดูลักษณะของต้นเขาดูต้นที่แข็งแรง ที่ต้นปกติก่อนก็คือจะมีความสีเป็นความเขียวนะครับผมมีความสม่ำเสมอของใบนะครับผม ทีนี้ ก็จะชอบมีคนมาถามนะครับผมในเพจในกลุ่มนะครับผมว่าเฮ้ย แบบนี้ ด่างหรือเปล่าเป็นแบบด่างหรือเปล่านะครับผมอันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบเป็นใบด่างเนี่ยนะครับ มันจะต้องเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เราดูใบเขียวธรรมดาแล้วนะเอามาดูใบด่างก่อนใบด่างที่แท้ทรูมันเป็นยังไงนะครับผมใบด่างที่แท้ทรูก็คือความด่างของเขาเนี่ยมีความกระจัดกระจายแล้วก็มีความไม่สม่ำเสมอนะครับผมทั้งบริเวณหน้าใบนะครับผมหน้าใบก็จะมีอันนี้คือบางทีเขาจะเรียกเขาว่าเป็นด่างฮาฟนะครับผมก็คือครึ่งใบเนี่ยเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นแบบว่าเป็นสีเขียวแบบ สีเขียวแล้วก็มีเชื้อด่างกระจัดกระจาย แต่ถ้าในกรณีเดียวกันนะครับ จะมีศัพท์คำว่าด่างแบบวากิว ก็คือนึกถึงเนื้อวากิวอะครับผม ก็คือว่าเป็นสีเขียวแล้วก็มีเป็นเนื้อแล้วก็มีมันสีขาวแทรกกระจัดกระจายนะครับผมเหมือนลายหินอ่อนดังนั้นเขาจะเรียกว่าด่างวากิวนะครับ ก็เป็นเหมือนชื่อเลขเล่นๆอ่ะทีนี้เรากลับมาที่ใบเขียวของเรานะครับ ลักษณะด่างก็คือจะต้องเป็นด่างแบบกระจัดกระจายนะครับ ไม่มี pattern ที่แน่นอนนะครับ ในใบแต่ละใบเนี่ยนะครับ ในกิ่งเดียวกันในก้านเดียวกันนะครับ ใบที่ออกมาความด่างมันก็จะมีความไม่สม่ำเสมอกัน อันนี้นะครับก็คือด่างที่แท้จริงด่างแบบที่เขานิยมเล่นกันนะครับผมแต่ในบางทีเนี่ยมันเป็นด่างแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีทีนี้เมื่อกี้ดูหน้าใบนะต้องมีความแข็งแรงก็คือมีความเป็น glossy นะครับมีความ glossy ก็คือมีความมันวาวนะอันนี้มีความสุขภาพดี แล้วก็มีความกระจัดกระจายไม่มี pattern นะครับผมของความด่างนะครับพลิกมาดูหลังใบนะครับส่องไฟดูก็จะเห็นว่าด้านหลังของใบเนี่ยมันก็มีความด่างอยู่นะครับผมก็มีความกระจัดกระจายในเรื่องของความด่างของตัวใบของเขานะครับผม ทีนี้ ในเรามาดู ในกรณีถ้าเกิดว่าชอบมีคนมาถาม ถ้าเกิดว่าไอ้ต้นสีเขียวปกติเนี่ยนะครับมันโดนแดดจัดๆนะครับมันก็ทำให้ใบเนี่ยมันด่างได้ ทีนี้ด่างจากการโดนแดดมันไม่ใช่ด่างที่แท้ true มันไม่ใช่แบบว่าด่างที่เขาเล่นกันนะครับที่เขาใช้กัน ก็คือว่าลักษณะของด่างที่โดนแดดเนี่ยอันนี้ปกตินะอันนี้ด่างโดนแดดนะครับผมลักษณะที่โดนด่างแบบโดนแดดเขาเรียกว่ามันจะเป็น shading yellow ก็คือเป็นลักษณะของสีเหลืองที่เป็นเฉดนะครับผมถูกเผานะครับมักจะเริ่มจากตรงบริเวณปลายใบ หรือบริเวณจากนอกเข้ามาเป็นเหลืองจากด้านนอกขึ้นมานะครับแล้วก็จะมี pattern คล้ายๆแบบนี้นะครับนะแล้วถ้าเกิดว่าเราส่องดูด้านหลังใบเนี่ยนะครับผมส่องดูกับไฟเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น shade yellow นะครับก็คือเป็นสีเหลืองแบบตรงปลายไล่เข้ามาอย่างนี้ แสดงว่าอันนี้เป็นด่างแบบด่างแบบโดนแดด ไม่ใช่ด่างที่แท้ true ที่เขานิยมกันที่เป็นไอ้ต้นไม้ด่างนะครับผมไม่ถือว่าเป็นด่าง ถือว่าเป็นแบบว่าโดนเป็นไม้โดนแดดนะครับเป็นไม้เป็นโรคนะฮะ ที่เทียบกันนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำว่าในกรณีที่เกิดว่า <coughs> เราเอาต้นด่างเนี่ยนะครับในตัวที่ต้นเขาเป็นต้นด่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือว่าความด่างเนี่ยมันจะมีความกระจัดกระจายไม่มี pattern ที่ชัดเจนเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางใบเนี่ยออกมาสีเขียวนะครับ <laughs> สีเขียวนี้แต่ว่าต้นอื่นๆเนี่ยนะครับในใบเดียวกันในไอใบอื่นในก้านเดียวกันเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีด่างนะแล้วเขาก็จะเรียกว่าไอ้ต้นที่เป็นสีเขียวเข้มเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเขียวเชื้อด่าง นะก็คือว่าเวลาที่เราเอาไอ้ตัวใบที่เป็นเขียวเชื้อด่างเนี่ยถึงแม้มันจะเขียวก็ตาม แต่ถ้าเกิดเราเอาใบของเขาเนี่ยไปขยายพันธุ์ต่อ มันก็มีโอกาสที่มันจะ ออกมาออกลูกออกหลานมาเป็นต้นด่างได้นะครับผมนะทีนี้จุดสังเกตก็คือว่าไอ้ต้นเขียวเชื้อด่างเนี่ยเวลาที่เราส่องกับไฟ อันนี้เราส่องให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้นะถ้าเราส่องดูไฟดูอันนี้หลังอันนี้พอเห็นครับผมจะเห็นว่ามันก็จะมีความเป็นด่างของเขานะครับความไม่มี pattern นะครับมีความไม่สม่ำเสมอของตัวสีนะครับของตรงบริเวณหลังใบนะครับแล้วถ้าเกิดซูมดูดีๆนะครับบริเวณหน้าใบเนี่ยมันก็จะมีความด่างอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะแต่ว่าดูสีโดยรวมไกลๆแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นเขียวอยู่นะครับไอ้แบบนี้เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเป็นเขียวเชื้อด่าง ซึ่งถ้าอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ถ้าเราเอาไปขยายพันธุ์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นเชื้อด่างเป็นต้นไม้ด่างขึ้นมาได้นะครับผมเพียงแต่ว่า ในบางกอนะครับในบางหน่อที่ออกมาใหม่มันก็มีโอกาสเป็นเขียวล้วนก็มีนะครับผม เมื่อกี้เขียวที่แท้จริงโอเคครับผมทีนี้เราก็มาเทียบกันใหม่ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับผมก็คือเป็นต้นเขียวที่สุขภาพดี เขียวด่างจากโดนแดด เขียวเชื้อด่าง แล้วก็ด่างที่แท้ทรูนะครับผมนี่เป็นลักษณะแบบอย่างนี้ นี่ครับผม เขียวต้นแบบเขียวสุขภาพดี อันนี้ด่างแบบเนื่องจากโดนแดดเป็น shade yellow นะครับผมเป็นสีเหลืองแบบว่าเป็นเนี่ยเป็นเฉดเขาว่าอะไรอ่ะเป็น อย่างเงี้ยครับผมไล่จากปลายใบลงมานะครับผมแล้วก็ เป็นเขียวเชื้อด่างก็คือเป็นต้นด่างแหละต้นแม่เขาด่างแต่เขาออกมาเป็นเขียวนะครับผมก็ลองส่องดูดีๆนะครับผมอันนี้ก็มีโอกาสที่เวลาขยายพันธุ์แล้วก็เป็นต้นด่าง อันนี้ก็เป็นด่างที่แท้ทรูอันนี้ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับผมด่างอยู่แล้วครับผมนะถ้าเกิดไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังมันก็จะมีความไม่สม่ำเสมอของตัวความเขียวของเขาเอาละครับในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะแยกได้แล้วนะครับว่าต้นเขียว ด่างแบบเป็นโรคนะครับ เขียวเชื้อด่างนะครับผมแล้วก็ด่างที่แท้จริงเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับผมกดเป็นไลค์เป็นกำลังใจให้ผมครับแล้วก็ Subscribe ด้วยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ